ตอนนี้อยู่ที่ยโสธรนะคะสวนพี่สำริดนะคะ ที่อำเภอกุดชุมนะหรืออำเภอมูลทรายก็อยู่ระหว่างกลางเนี่ยค่ะมาปลูกช่วงเดือนมีนาไม่ถึงปีนะคะ ปลูกช่วงเดือนมีนานะคะ ได้ถ่ายมีคลิปถ่ายรอบสองของ พี่สำริดอยู่นะคะ เนี่ยแทงจั่นแล้วนะคะมาก้านยาวอย่างนี้เลย ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งที่ลุ้นคือส่วนขึ้นฮอดนะคะขึ้นฮอดปลูกก่อนนะคะขึ้นฮอดปลูกธันวา นะคะขึ้นฮอดปลูกธันวาแต่ส่วนนี้ปลูกมีนาปลูกทีหลังแทงจั่นแล้วนะคะแล้วก็แตกแล้วด้วยต้องผสม เดี๋ยวจะคุย กันต่อหน้านี้อยากจะให้ใครที่อยากติดตามนะคะ อันนี้คือไลฟ์สดแต่จะมีเทปเต็มรูปแบบนะคะ เนี่ยมาแล้วนะคะโผล่มาแล้วอย่างนี้นะคะเนี่ยดู นี่ออกมาแล้วเนี่ยจั่นนะคะ แทงจั่นแล้วนะคะ ไม่ถึงปีนะคะตรงนี้ไม่ถึงปีนะคะ ดูการให้ปุ๋ยนะคะ ความแตกต่างจากสวนคือทอดก็คือ ปุ๋ย ไม่ไปไหนนะคะเต็มพิกัด หรือมันแตกต่างกันที่อากาศก็ไม่รู้นะคะ ถามว่านี่แทงหน่อไม่หน่อนะคะหน่อเพียบเหมือนกัน หน่อออกนะคะ แต่จันก็ออกด้วยนี่ ดูจัน นี่นะคะ จันเล็กๆนี่นะคะนี่ ไม่ถึงปีนะคะเดือนมีนานะคะ เดี๋ยวอีจะพูดในข้อมูลเต็มรูปแบบ นะคะ กับกล้องใหญ่ตรงนู้นนะคะ จะมีการตัดต่อประวัติ ของส่วนนี้ แต่ดู สะอาดมากนะคะรอบโคน การให้น้ำ เพราะว่ามันเป็นทรายนะคะระบายตอนที่มาตรงนี้นะคะไม่มีหญ้าเลยนะคะฝุ่นฟุ้งเลย ฝุ่นฟุ้งเลยนะคะ ฝุ่นฟุ้งเลย แทงทุกต้นเลยนะคะแทงแทบจะทุกต้น ต้นนี้มาเปล่า ต้นนี้ก็มาแล้วนะคะน่ะ มาแล้วนะคะ บอกจันหรือหนอ มาแล้วนะคะ น้ำค้างเยอะมากนี่แหละ เนี่ยใครไม่มาเดินตอนเช้าไม่รู้นะคะว่าน้ำค้างเยอะแค่ไหน ที่มันเกิดเชื้อราน้ำค้างก็อย่างนี้แหละค่ะ แต่ต้นของแกไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ เนี่ยต้นมันสุขภาพดีนะ เนียนกริบเลย เนียนกริบเลย เนี่ยออกแล้วนะคะ เดี๋ยวสวนกาฬสินธุ์เราต้องไปดู นี่นะคะ ออกแล้ว ใครก่อนใครหลัง หลายจันเลยแล้วค่ะเนี่ยในหลุมนั่นอีก เนี่ยนะคะ เล็กนั่นอะ เห็นไหมคะ ต้นแค่นี้เองนะ แต่ไม่ให้เกินไว้เกิน 4-5 จันนะคะ <laughs> ทีนี้เราจะ อันนี้ก่อนเพื่อนนี้เราจะมาผสม ต้นนี้ ติดตามใน YouTube เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะอันนี้ไลฟ์สดอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเราถ่ายแล้วคุยกันในข้อมูลนะคะตัดต่อเต็มรูปแบบ สวยงามอันนี้ไลฟ์สดนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ